คุณภูครับ คุณภูครับ <laughs>
โอ้ย
คุณภูครับ happy ไหมครับ
โอ้โห
ไปไกลๆเถอะ
มาไปเลยมาไปเลยมาไปเลย
ตุ้ม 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 เหมือนระเบิดเลยใช่ไหม สองระเบิดสองระเบิด
ขอหน่อย
โอ
สอง้ระเบิด
อ้าวโพตุนตกที่มาหมา นี่ไง โอ้ย โอ
มันมันอยู่โน่นอ่ะโอ้
้
มันฟังเยอะจัง
เออ
ตูม
โอ้โห
โอ้
โอ้
น้ำ
อ้าวโอ้
เออเงี้ยแล้วเงี้ยแล้ว
อย่าเข้าใกล้นะ อย่ากระโดดนะ ระวังนะ
หนึ่งส่วนดุ
ขอให้คุณปามีความสุขมากๆนะครับ อ้าวอวยพรคุณปายังบอกคุณปาหน่อยเร็ว
โอ้ย
นี่ไง
ตกใจเลย
เห็นไหมคุณปาเขามากินของครูเต็มเลยอ่ะอ่ะอวยพรคุณปายังบอกคุณปายัง
ใช่ พุ่งเลยอ่ะ
บอกคุณปายัง
ปลาขอให้ได้กินปลาเยอะนะครับ
โอ้
คุณปาไม่ได้กินปลานะภู
โอ้ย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 
อ้าวโยนไปเลย
เฮ้ย ตกใจ
<laughs>
มาหมาโยสิ โยสิ เมื่อกี้ปลามันมีความสุขนะ
ใช่ ใช่ เขาโดดกินอาหารไง
เฮ้ย มาหมาโยนหน่อย
อ่ะภูโยนเลยครับภูให้เลยครับ
ได้ให้คุณโยนด้วย คุณโยนด้วยสิ
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม โอ้โห คุณปามารอรับของคุณน่ะ
งำ
สุดยอดเมซี่
งำ
สี่ เก่งไหม
เก่งจี
เมื่อกี้ทำแบบนี้
อ่ะบ๊ายบายกันหน่อย คุณภูครับบ๊ายบายกันหน่อย
อืม